ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เสียงร้องขอความช่วยเหลือดังใกล้เข้ามา ส่วนอาจารย์โต้งก็เร่งฝีเท้าขึ้น จนในที่สุดก็หลุดออกมาจากป่าทึบ มองเห็นลานด้านหน้าเล็กๆที่มีสามเณรรูปหนึ่ง กำลังทรุดลงนั่งขยับหนีอะไรบางอย่าง ที่อาจารย์โต้งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่จากประสบการณ์ของอาจารย์โต้งที่ผ่านเรื่องราวลึกลับมาเนิ่นนาน จึงรีบกำหนดจิตเพ่งไปที่ดวงตาพร้อมกับท่องคาถาว่าสหัสเนโตเทวินโททิพจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกวิทู เมื่ออาจารย์โต้งท่องคาถาเบิกเนตรแล้วก็เห็นว่าเบื้องหน้าของสามเณรรูปนั้น เป็นผู้หญิงแก่คนหนึ่งกำลังเคลื่อนตัวอย่างช้าๆไปที่สามเณรรูปนั้นพร้อมกับเอ่ยออกมาว่า
<laughs> ตับไตไส้พุงเอามาให้ข้าเถิดนะ นานๆจะได้กินเครื่องในเด็ดหวานๆสักที
ผีกระเคลื่อนตัวเข้าไปหาสามเณรเพื่อที่จะสิงร่างแต่ทันทีที่เข้าไปใกล้ก็เหมือนกับถูกอำนาจอะไรบางอย่างกระแทกออกมา
โอ้ย ทำไมถึงเป็นเช่นนี้
ผีกะร้องด้วยความตกใจในตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้นจ้องมาที่อาจารย์โต้งอาจารย์โต้งยิ้มบางๆในมือกวัดแกว่งมีดหมอเบาๆในอากาศก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาด อีผีกะ มึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยหรือวะจ้องแต่จะกินด้าเดียว
ฝากไว้ก่อนเถอะ แล้วพวกมึงจะได้เห็นดีกัน
แล้วร่างของผีกะก็จางหายไปในความมืดอย่างรวดเร็วเมื่อผีกะหายไปอาจารย์โต้งรีบเดินเข้าไปหาสามเณรที่ยังตัวสั่นไม่หาย ไม่ต้องห่วงแล้วเณรท่านปลอดภัยแล้วว่าแต่ท่านมาจากไหนกันล่ะจู่ๆทำไมถึงมาอยู่ในป่าผีโขมดได้
ฉันตามหลวงตามาธุดงค์และเกิดหลงกับท่าน
สามเณรพูดไปร้องไห้ไปด้วยความหวาดกลัวก็รู้สึกสะท้อนอยู่ในใจเพราะว่าตนและลูกศิษย์นั้นก็พลัดหลงกันเหมือนกับสามเณรรูปนี้ จนป่านนี้แล้วจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรเณรไม่ต้องร้องไห้ ป่าแห่งนี้อันตรายนัก เดี๋ยวฉันจะช่วยเณรตามหาหลวงตาให้ก็แล้วกัน สามเณรพยักหน้ารับแล้วก็เดินตามอาจารย์โต้งไปไม่ห่างจนกระทั่งบังเอิญไปเจอกับกระท่อมร้างกลางป่า อาจารย์โต้งคิดว่าน่าจะพอที่จะพักอาศัยได้ชั่วคราวอย่างน้อยก็ยังมีรั้วรอบขอบชิดดีกว่านอนกลางป่าเป็นไหนๆเมื่อเข้ามายังกระท่อมร้างแล้วอาจารย์โต้งก็จุดเทียนไขที่ตนเตรียมมาแสงสว่างจากเปลวเทียนสร้างความสว่างให้กับสถานที่นี้แม้ว่าจะไม่ได้สว่างมากมายนักแต่ก็ลดความกลัวในจิตใจของสามเณรลงเป็นอันมาก อาจารย์โต้งจัดเตรียมพื้นที่ให้สามเณรนั่งพักจากนั้นก็ตรวจดูรอบๆกระท่อมร้างกลิ่นอับและฝุ่นเกาะหนาแสดงว่ากระท่อมนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้ว ขณะกำลังตั้งสติอาจารย์โต้งก็รู้สึกได้ถึงความเย็นแปลกประหลาดที่แทรกซึมเข้ามาในอากาศ รอบๆกระท่อมมีเสียงกระซิบแผ่วดังแว่วเข้ามาในหู คล้ายกับเสียงคนคุยกันเบาๆแต่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไร
ลุงทำไมมีเสียงแปลกๆแบบนี้ล่ะครับ
สามเณรพูดเสียงสั่นพลางมองไปรอบตัวด้วยความหวาดกลัวอาจารย์โต้งรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่เป็นมิตรในมือกำมีดหมอเอาไว้แน่นบอกกับสามเณรให้ตั้งจิตนิ่งไม่วอกแวกไปตามเสียงเหล่านั้น ใจเย็นๆนะเณร พลังที่นี่มันแรง เราต้องมีสติเสมออย่าปล่อยใจไปตามเสียงพวกนี้ ทันใดนั้นสายลมที่ไม่รู้มาจากไหนพัดประตูไม้เก่าของกระท่อม จนค่อยๆง้างออกเกิดเสียงแหลมดังเอียดคล้ายมีอะไรบางอย่างกำลังคลืบคลานเข้ามาในความมืด สามเณรนั่งชิดอาจารย์โต้ง พลางภาวนาพุทโธในใจขณะที่เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆแสงเทียนที่อาจารย์โต้งจุดไว้ก็ดับลงโดยไม่ทันตั้งตัวความมืดครอบงำทั่วทั้งกระท่อมทันทีแต่ก่อนที่ความหวาดกลัวจะเข้าครอบงำจิตใจของสามเณรอาจารย์โต้งรีบเปล่งคาถาออกมาด้วยจิตอันแน่วแน่ ปัญจมังอิละสังชาตังนกะโลโหติสัมภะโว แสงอันศักดิ์สิทธิ์เปล่งประกายออกมาล้อมรอบมีดหมอของอาจารย์โต้งเอาไว้แต่ทันใดนั้นเงาดำขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงประตูก็ปรากฏขึ้น มันคือร่างของหญิงแก่ในชุดดำที่มีดวงตาแดงกล้ำซึ่งก็คือผีกาที่อาจารย์โต้งเจอมาก่อนหน้านี้ หลังส่งเสียงร้องแหลมออกมาจนพื้นสั่นสะเทือน
<laughs> ข้าไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆหรอก
น้อยไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอยากวิญญาณดับสลายนักใช่ไหม ข้าจะสงเคราะห์ให้ อาจารย์โต้งไม่รอช้าจึงรวบรวมพลังทั้งหมดท่องคาถาต่อเนื่อง ด้วยน้ำเสียงที่ก้องกังวานเต็มไปด้วยพลังและความศรัทธา
โอ้ยพอเถอะอย่าทำข้าเลยข้าถูกอาจารย์ยวงบังคับมา
สายไปแล้วอีผีกะ แสงศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งประกายเจิดจ้าออกมาจากมีดหมอของอาจารย์โต้งนั้นพุ่งเข้าไปปะทะกับผีกะ จนมันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่แล้วก็มีเสียงอันสงบเย็นของสามเณรดังขึ้น
ท่านลุงพอเถอะนะ ถือว่าเณรขอบิณฑบาต
อาจารย์โต้งหันมามองหน้าสามเณรก็ได้เห็นแววตาของความเมตตาสงสาร จึงยอมหยุดท่องคาถาแต่สภาพของผีกะก็ล่อแร่เต็มที่ด้วยเช่นเดียวกัน
ได้โปรดเถิดเณรน้อยช่วยให้ข้าหลุดพ้นด้วยเถิด
เอา ช่วยก็ช่วยวะ งั้นเอ็งก็บอกมาว่าร่างที่แท้จริงถูกสะกดไว้ตรงไหน ผีกะดีใจที่ได้หลุดพ้นจึงรีบบอกกับอาจารย์โต้งไปทันที
ร่างของฉันถูกเก็บไว้ในศาลเพียงตาใต้ต้นไทรกลางป่านะจ๊ะ
เอ็งเข้ามาอยู่ในตลับสีผึ้งของข้าก่อนเช้าแล้วค่อยออกเดินทางกัน ผีกะรีบสลายร่างกลายเป็นควันดำลอยเข้าไปในตลับสีผึ้งที่อาจารย์โต้งหยิบขึ้นมา จนกระทั่งเวลาใกล้รุ่งอาจารย์โต้งและสามเณร จึงเดินทางออกจากบ้านร้างนั้นเพื่อไปยังจุดหมายต่อไป เณรเดินตามหลังลุงมาติดๆนะ จะได้ไม่คลาดกัน สามเณรพยักหน้ารับส่วนผีกะที่อยู่ในตลับสีผึ้งก็คอยกระซิบบอกทางอาจารย์โต้งเป็นระยะ ไม่นานนักก็มาเจอกับต้นไทรใหญ่และศาลเพียงตาเก่าคล่ำคล้าตั้งอยู่ เมื่ออาจารย์โต้งและสามเณรเดินเข้ามาใกล้ศาลเพียงตา บรรยากาศรอบๆก็กลับเปลี่ยนแปลงไปทันที อากาศเย็นเยือกแทรกซึมเข้ามาจนเสียดกระดูกและหมอกบางๆค่อยๆลอยขึ้นมาจากพื้นดิน รอบๆข้างของอาจารย์โต้งเริ่มเงียบผิดปกติไม่มีเสียงนกเสียงแมลงหรือแม้แต่เสียงลมพัด อาจารย์โต้ง สัมผัสได้ถึงความลึกลับบางอย่างที่อบอวลอยู่รอบๆศาล เตรียมใจเอาไว้นะเณร สามเณรกลืนน้ำลายลงคอด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวแต่ก็ยังภาวนาพุทโธอยู่ในใจเพื่อความสงบในขณะที่อาจารย์โต้งค่อยๆเปิดตลับสีผึ้งออกช้าๆพร้อมกับท่องคาถาปลดปล่อยด้วยความสงบนิ่งเสียงกระซิบของผีกะดังแว่วออกมาจากตลับราวกับเธอรู้ว่าการปลดปล่อยครั้งนี้คือโอกาสสุดท้าย แต่ทันใดนั่นเองร่างเงาลึกลับมองไม่ชัดก็ปรากฏขึ้นข้างศาล เป็นวิญญาณชายสูงใหญ่ที่มีดวงตาแดงกล่ำยืนจ้องมองอาจารย์โต้งและสามเณรด้วยความโกรธเกรี้ยวแสดงท่าทางไม่พอใจที่ทั้งสองกล้าล่วงล้ำมายังสถานที่ที่ตนดูแลอยู่ เสียงคำรามต่ำดังก้องไปทั่วป่าร่างของชายผู้นั้นสั่นเทิมไปด้วยพลังโทสะ และพยายามจะขวางทางไม่ให้อาจารย์โต้งดำเนินพิธีต่อไป ข้ามิได้มาหาเรื่อง มีแต่เพียงความตั้งใจจะช่วยเหลือวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยาก หากท่านยังผูกเวรไว้อย่างนี้ก็มีแต่จะทำให้ท่านและนางต้องทุกข์ทรมานไปชั่วกัปชั่วกัลป์ มันเรื่องของกู เห็นท่าจะไม่ดีแล้วเณร แบบนี้มันไม่ยอมง่ายๆแน่ คงต้องถึงขั้นแตกหักกันแล้ว อาจารย์โต้งเตรียมพร้อมเข้าจู่โจมผีเจ้าที่ส่วนวิญญาณเจ้าที่เองนั้นก็ตั้งรับอย่างไม่เกรงกลัวด้วยเช่นกัน แต่แล้วจู่ๆสามเณรก็เอ่ยกับอาจารย์โต้งทำให้อาจารย์โต้งต้องหยุดชะงักไป
ถ้าทำแบบนั้นเราจะไม่สามารถปลดปล่อยใจเราได้เลย ลุงเชื่อเณรนะ
แล้วสามเณรก็ยกมือขึ้นภาวนาสวดแผ่เมตตาด้วยความตั้งใจ กลายเป็นกระแสเมตตาอันเย็นฉ่ำแผ่ออกไปยังวิญญาณของผีเจ้าที่ตนนั้น ทำให้ความโกรธที่ครอบงำอยู่ค่อยๆจางหายไปพร้อมกับเจ้าของร่างนั้นด้วย เณรเองก็มีดีเหมือนกันนี่นา สมกับเป็นศิษย์พระตถาคต จากนั้นอาจารย์โต้งก็ทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณของผีกะอีกครั้งจนกระทั่งดวงวิญญาณนั้นกลายเป็นแสงสว่างลอยไปบนฟ้าหายลับไปจากสายตา แล้วอาจารย์โต้งและสามเณรก็ออกเดินทางจากต้นไทรใหญ่ ทิ้งไว้เพียงความสงบเยือกเย็น และความปลดปล่อยที่แท้จริง แต่ในระหว่างทางนั้น จู่ๆอาจารย์โต้งก็หยุดชะงักลงเพราะเบื้องหน้าของอาจารย์โต้งปรากฏพระรูปหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ นั่นใช่หลวงตาของเณรหรือเปล่า สามเณรมองไปก็พบว่าพระที่นั่งสมาธิอยู่รูปนั้นคือหลวงตาของตนเองจริงๆจึงรีบวิ่งเข้าไปหาด้วยความดีใจแต่ทว่าเมื่อหลวงตาเห็นเณรน้อยนั้นกลับมีสีหน้าไม่ยินดียินร้ายใดๆทำให้อาจารย์โต้งรู้สึกแปลกใจอยู่ไม่น้อย จึงเอ่ยถามออกไปตรงๆว่าท่านเจอสามเณรที่หลงกันไปท่านไม่ดีใจเหรอ อาตมาหาได้มีความยินดียินร้ายใดๆอีกแล้ว แบบนี้ท่านก็เป็นพระอรหันต์แล้วนะสิ อาจารย์โต้งกล่าวทักไปเหมือนกับต้องการหยั่งเชิงหลวงตารูปนั้นแล้วหลวงตาก็แสดงความกระยิมยิ้มย่องออกมาผ่านทางดวงตาอย่างที่อาจารย์โต้งคิดไว้ไม่มีผิด โยมเข้าใจถูกแล้วอาตมาสำเร็จอรหันต์แล้วจริงๆ อาจารย์โต้งรู้ได้ทันทีว่าพระรูปนี้ยังไม่ได้สำเร็จอะไรเลยแม้แต่จะเป็นพระโสดาบันก็ยังไม่ใช่ แต่การที่จะเข้าไปเตือนธรรมดานั้นย่อมไม่ใช่ทางเลือกที่ดีจึงได้คิดแผนขึ้นมาในใจ แล้วกล่าวกับหลวงตาว่า แสดงว่าหลวงตาก็ต้องมีฤทธิ์เยอะนะสิ ไหนลองเนรมิตช้างตกมันให้ผมดูหน่อย แล้วลองบังคับให้มันวิ่งมาทางนี้ด้วยนะ หลวงตาชลาหลับตาลงเนรมิตช้างพลายตัวใหญ่ที่กำลังตกมันขึ้นมาแล้วใช้พลังจิตบังคับช้างตัวนั้นให้วิ่งเข้ามาหาตนและอาจารย์โต้งทันทีที่ช้างพลายตัวนั้นใกล้จะพุ่งเข้ามาถึง หลวงตาชลาก็เกิดกลัวนิมิตของตนเองขึ้นมาจึงทำท่าที่จะลุกหนีแต่ก็ถูกอาจารย์โต้งคว้าข้อมือเอาไว้ก่อนที่จะเอ่ยขึ้นว่า หลวงตาพระอรหันต์คือผู้ปราศจากความกลัวไม่ใช่หรือแต่ทำไมท่านถึงยังมีความกลัวอยู่เล่า หลวงตาพลันระลึกได้ถึงความเย่อหยิ่งที่ตนเองมีอยู่ และเข้าใจว่าตัวเขาไม่ได้สำเร็จในธรรมอย่างแท้จริงตามที่เคยหลงเชื่อด้วยใจที่อ่อนน้อมหลวงตาก็เอ่ยขึ้นเบาๆ ขอบใจโยมที่เตือนสติอาตมาในครั้งนี้การหลงคิดว่าตนบรรลุธรรมทั้งที่ยังห่างไกลจากหนทางที่แท้จริงเป็นสิ่งที่อาตมาหลงไปนานนัก เมื่อเห็นหลวงตากลับมามีความสงบและตั้งมั่นในการปฏิบัติอาจารย์โต้งก็ขอกราบลาหลวงตาพร้อมกับเดินทางต่อด้วยความรู้สึกเบิกบานที่ได้ช่วยนำพาอีกผู้หนึ่งให้ก้าวข้ามความหลงในหนทางธรรม อาจารย์รอข้าด้วยข้ามาแล้ว อาจารย์โต้งยิ้มกว้างเมื่อเห็นศิษย์รักของตน วิ่งเข้ามาหาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ความเหนื่อยล้าที่ผ่านมาล้วนจางหายไปสิ้น ปลิวเองก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้กลับมาอยู่เคียงข้างอาจารย์ ผู้เปรียบเสมือนดังพ่ออีกครั้ง